พี่พี่ เออ พี่พี่เข้าไปช็อปนี่เถอะสวยงามเลยกำลังลดราคาไปไปช็อปกันเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยสวยเชียว
อะไร หญิง หญิงเดี๋ยวนี้น่ะพี่บ่ไปแล้ว
แล้วก่อนไลน์
ใช้ อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องเสียเวลาไปช็อปออนไลน์มีทุกอย่าง
อ่ะ ยังล่ะ เฮ้ย
กระเป๋าอย่างใบนี้เนี่ย
ช็อปออนไลน์
พี่ก็ไม่ต้องไปเมืองนอกไม่ต้องไปห้างพี่ซื้อทางนี้
อ้าคือดีแท้อุ้ยช็อปด้วยคืนโอเคเลยเอาเลย
มีทุกอย่างกระเป๋ารองเท้า
สวยสวยสวย
ดีจ้ะ
เออโอเคเลย
สะดวก เราใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์
แม่นไปใส่คือนานมาแท้
เอ้าเด้
มาเข้ามา
เรากำลังสิมาพอดีจ้ะ
โอ้
อุ้ยน้องอีฟน้องแก้วมาค่ะแต่เถิงสวัสดีค่ะโอ้ยมื้อนี้แฮงอันมีข่าวดีที่ถือเลขที่ก็เลยสิเซินมากินข้าวอยู่บ้านเฮ็ดซั่นเด้
อ้าว
โอ้ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ อืม เป็นจังไดอยู่บ้านสบายดีบ่
สบายดีค่ะค่ะ
ดีเอ้าเป็นโทรศัพท์ผู้ใดเนี่ยน้องแก้ว
เอ้า
เอ้า
เปิดดูแม่อีแหมม
เป็นโทรศัพท์ผู้ใดบ่แม่นแฟนพี่ลืมโทรศัพท์แล้วเนี่ยหึ
เปิดเมืองเด้อ
เปิดเบิ่งเอ้าผู้ใดไลน์เข้ามาหาน่ะหึเนี่ยอุ้ย
ใส่ใส่
เอ้า
ไลน์
แค่ผิดต้นน่ะนะ
เปิดเบิ้งแล้วเปิดเบิ้ง
ไลน์กิ๊กกิ๊กกิ๊ก มันมีกิ๊กเกิดมันก็โอ้โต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 
ค่ะเอาเลยค่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดูนะโอ้ยน้องอีฟน่ะเบิ่งดูนะโอ้ยมีกิ๊กอีหลีคันพี่ว่าไปอบรมครูคอพี่สิบ่รู้เลยนี่เนี่ยพี่เปิดบ่เป็นนี่เนี่ย
โอ้ โอ้ ปกติพี่แมม
เมื่อแต่กี้พี่ใส่แต่ซัมซุงฮีโร่
โอ้
อืมเพราะพี่ถือเลขเนี่ยพี่ก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่มา ซื้อเครื่องปุ๊บมาที่แรก
โอ
ตัวพี่บ่ได้
แท้ตัวเจ้า
้ตัวเจ้า
ตายแท้มือแรง
ตาย
แท้ๆ
นี่ตายแท้
แท้มือแรง
เลย
ตายแท้มันกลับมา
ตายแท้
ค่ะ
ตายแท้แท้ค่ะเฮ็ดจังได แต่ว่าจังไหนพี่กับเพชรกับข้าวสู้พวกตัวกินก็เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
มันสิแซ่บบ่ล่ะพี่แม่มกับข้าวมื้อแลงอ่ะมันสิแซ่บบ่
แซ่บคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าผัวนี่บ่ต้องเฮ็ดให้กินมื้อแลงอ่ะ
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวอีกก็จะโทรหาครอบครัวพอดีมาเห็นงานอยู่ไกลคิดฮอดพ่อกับแม่แล้วอยู่เฮียน
จ้าจ้าจ้าค่ะท่านพี่ขอตัวไปเอาข้าวกับข้าวมาสู่กินกันเด้อ
ค่ะค่
จ้า
จ้าจ้า
ะ
ครับที่อัน ของตำบลเฮานี่ใกล้ได้ฮอดสอบอ่าปลายภาคแล้วเด้ครับ e-exam ก็จ่อเข้ามาแล้วเฮาสิติดต่อนักศึกษาเฮาจั่งใด
ครับ คือคนที่มีไลน์ของเฮาเนี่ยก็คือเพิ่นติดต่อนักศึกษาคนที่บ่มีไลน์ นะครับ เพื่อจะได้มาสอบ e-exam กับสอบ เป็นเน็ต
อืมเฮา
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือปลายภาค
ครับ
จะได้สอบกัน
สวัสดีครับ นักศึกษาเข้ามาพอดีครับนี่
ครับพอดีพอดี
นั่งก่อนค่ะ ไออาจารย์คะหนูว่าใดเนาะค่ะนี่
โอ้ตอนตอนนี้ตารางออกมาแล้วเดี๋ยวผู้สิส่งเดี๋ยวผมสิส่งทางไลน์โอ้
ค่ะแต่ว่าแห่งไลน์ไอ้กศนยังบ่มีค่ะเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะนี่
เอาตอนนี้ตอนนี้กศนเขามี Wi-Fi ฟรี เขาสามารถสแกนโค้ดได้เลย
พูดได้
อ๋อค่ะ
มันสามารถสมัคร
ขอหน่อยค่ะ
เอาจังสันเปิดอ่าเขา Wi-Fi กศนเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ครับให้ให้ให้เพิ่มเพื่อนเดี๋ยวสแกนเลยนะครับเอาสแกน เอาสแกนเลยไปครับสแกน
ค่ะ
เอาขึ้นแล้วนะครับเออเอาเดี๋ยวรายละเอียดทำหามีงานมีหยังเดี๋ยวสิส่งขึ้นได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวแจ้งทางไลน์สอบ e-exam สอบ เอ็น เน็ต แล้วก็สอบปลายภาคสิแจ้งทางไลน์เพราะว่าเขาสั่งไลน์กลุ่มมาแล้วเนาะ
ค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์
ครับครับครับโอเคครับ
ดีคักมีไลน์ก็สิได้ติดต่อกันง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ครับครับจังไดก็ติดต่อกันมาทางไลน์มีข่าวมีหยัง
ไปเราครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ท่านครับ โลกที่กว้างใหญ่นี้สามารถอยู่ในกำมือเล็ก ๆ ของเราได้ อย่าเชื่อผมนะครับ ขอเชิญท่านไปลองพิสูจน์ดูครับ สวัสดีครับ